คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรแนะนำบุตรหลานและเยาวชนที่ต่ำกว่า 18 นะครับในการรับชม สวัสดีครับ FC ฮานอย สวัสดีครับ FC พอพารวยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับกับเวลานี้นะครับกับสูตรเลขนี้นะครับ ความมั่งมีความรวยปังๆเนาะพี่น้อง FC ทุกคนเนาะคงจะปลอดภัยห่างไกลโควิดกันเนาะรักษาสุขภาพนำมาอัปเดตก่อนครับแนวทางเมื่อวันที่3เนาะผู้เฮงๆปังๆก็โอ้เฮไปดีไป ผู้บ่ปังบ่กลับบ่ไปบ่กลับก็ผิดหวังคือกันเนาะวันที่3นะครับติดเบิ้ลไว้ให้4ชุดนะครับไม่มานะครับไม่มา00ก็มาข้างหน้าซะงั้นนะครับน้อยเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจมา37นะครับมา37เฉพาะกิจ24ไม่ได้เจาะนะครับก็ผิดไปหน่วยพิเศษมา686นะครับ686อันนี้เข้าชุด VIP นะครับในชุดเลข VIP เข้านะครับล่างมา40นะครับ40ก็เข้าชุด VIP นะครับชุดเลข VIP เนาะก็ FC ท่านใดที่สมัครเว็บผ่านแอดมินก็จะได้เลขชุด VIP เนาะก็ว่ากันไปรอบปกติมาเกินคาดเลยครับอันนี้ก็เลือกอกเดือใจเนาะโอ้ยบอกให้ไปซื้อก็มีไปซื้อเนาะ004มาเต็มๆครับ0440เนาะ55อันนี้55ก็หลุดไปนะครับเพราะว่าวาง3ตัวไว้553เนาะใครที่ตัดเล่น2ตัวก็น่าจะโดนก็โดนอยู่เนาะ55นะครับนี่ก็หลุดไปไม่ได้วาง2ตัวเนาะ VIP นะครับ VIP ก็มา181ครับมาหามอันนี้แอดมินต้องขอโทษด้วยลืมข่าวนะครับลืมข่าวว่ามันเป็นเดือนใหม่แล้วไม่ได้คิดเรื่องหามโอ้ยหามเงยมา2หามเลยมัวแต่นำเบิ่น818ครับมานะครับมา818ก็มาตกกลับเนาะ8118ส่วนล่าง72ก็หลุดไปไม่ได้วางนะครับ คนที่ได้ก็เฮงๆปังๆคนที่พลาดไปก็แก้ตัวใหม่เนาะวันนี้ ในรอบของวันที่4สิงหาคม 2564 ครับสูตรพิฆาตฮานอยเหมือนเดิมครับ พิเศษปกติ VIP และนอยเฉพาะกิจนะครับ ก็ คิดไว้ในใจนะครับเลขสูตรวางไว้นะครับจับวินเองได้นะฮะ มีความชอบตรงไหนก็จับวินได้เลยฮะวาง6เพิ่มให้เนาะครับ เจาะไปพร้อมๆกันเนาะ ครับ สำหรับ FC ท่านไหนที่ยัง ไม่ได้สมัคร เว็บแทงกับแอดมินก็ทักแชทเข้ามานะครับ ก็ ไม่เสียค่าสมัครใดๆนะครับยกเว้นเสียค่าแทงหวยเด้อ ก็ต้องเติมแทงเด้อเขาไม่ให้แทงฟรีเด้ บ่มีเงินเซ็นเด้อในแอปอ่ะ <laughs> 44วางไปโลดเอาใครชอบก็จัดเข้าไป เว็บเขาเจ้าบ่ให้เซ็นเนี่ยครับเว้ย บ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮาเซ็นได้อยู่ เห็นบ่ ผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยเด้อเลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ว่ากันไป นะครับ ส่วนตัวกันนะครับตัวกัน ส่วนตัวกันนะครับโอ้โทษ ส่วนตัวกันนะครับ91 08นะครับ85 65เนาะ แคปไว้จดไว้เด้อผู้ใดมักผู้ใดยังกับ คิดไปในใจเนาะ อ้อส่วนเบิ้ลครับเบิ้ลก็ให้คือเก่าหั่นละอ่ะ11 22ครับ99อ่ะไปมักกะจัดโหลดครับ มันหมานปังๆนะครับเนาะ ถ้าถามมาแอดมินมักตัวเนาะบอกแน่ว่าท่านแอดมินก็มักหลายอยู่แล้วครับเอ้มันก็มีหลายตรงหลายโตซีซีก็มักอยู่14นะครับเนาะ21ครับ30 91ครับ08 65แม่นะครับ51 61นี่แม่นเลยครับเนี่ย อันนี้น่าสิมาอยู่หรอกมันมาดีอยู่ตัวนี้มันมาเข้าดีๆอยู่อ่ะ เดี๋ยวสิ เวลามันจะเยอะไป เดี๋ยวจะไม่ดี <laughs> นะ ก็ขอให้ใส่ดุลพินิจพิจารณาครับ ให้มันหมานสุคนครับ มือหมานมือหยังก็ว่ากันไปเนาะ สำหรับ FC ที่เป็นสมาชิก VIP เนาะ ในกลุ่มเนาะ ก็เดี๋ยวสิมีนอกตารางให้เนาะ ก็สิวางนอกตารางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่ยังบ่ได้สมัครเว็บกับแอดมินก็ฝากสมัครเด้อ คนที่สมัครแล้วยังบ่เติมเครดิต บ่มีการแทงเกิดขึ้นภายใน 2 สัปดาห์นะครับ เด้งนะครับ ออกจากกลุ่มเลยนะครับ อันนี้ก็บอกกันแบบแปลนๆ คือบ้านเฮาเนาะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกยอดวิวนะครับเนาะ ทุกยอดวิวมีความหมายสำหรับแอดมินเนาะครับเนาะ รายได้หลักแอดมินก็สิมาจากยอดวิวนะ ถ้าถึงขั้นถึงเกณฑ์แล้ว YouTube เพิ่นก็จะเริ่มมีโฆษณาให้เนาะ ฝากหน่อยละกันครับ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพครับ